น้ำต้มใบเตยหรอใช่ไหมเลิศมากออร่ยมพีสุดเลยดูใส่ใจมากมานานๆจะเจอร้านข้าวมันไก่ร้านอาหารที่เป็นแบบนี้นะที่ว่าเอาน้ำใบเตยมาต้มให้ลูกค้ากินนะเอากินแล้วมันขึ้นจมูกเลดเดีย อู่ห้งเจ <c oughs> ี๋กับประจบได้แล้วโอเคลูกแดกคนเดียวแล้วก็แบบว่าเบียออกมาทําเล็บไงออกมาทําเล็บไปก,ก็เลยกินข้าวก่อนอยู่ตรงไหนไม่รู้ <c oughs> เบียก็บอกไม่ถูกที่ชนบุรีอ่ะมันเบียบอกไม่ถูกหรอกเลือดสิเลือด ใบเตยลราเหยขึ้นจมูกย่าจะซื้อไปฝากมันด้วยไม่รู้มันลงมันก็ลงไปกินข้างล่างตึกนะมั้งไอ้กบอะ่ะข้างล่างตึกมีร้านข้าวอืมไปไข่อยามที่ไปเกอบได้แล้วเออออกกอน ที่อยู่99ยูเฟยพี่เบียร์เคยกินน้ำเปล่าที่ใส่ดอกมะลิีไม้เคยรู้ข้ามันไก่น่ากินมากเลยพิเศษไม่รู้จะทานหมดไหมยังไม่เทินดานอีกหรออุ้ยแบาเย็น เคยกินเคยกินน้ำเป,ปล่าผสมเหล้าใบถีไม่ชอบหรือกีดออกโซดาโค้กเหล้าโค้ก็อยู่ ลูเอาะพี่บาทเดยเยอะจัง <c oughs> น่าจะห้าสิบบาทบางน้องอ้อมนนพี่เบียร์ก็ไม่รู้เหมือนกันลูก เออครับทำไมอ่ะอยากให้ฉันกลับไปขายที่ประจวบ<ม>ใช่ไหมตอนนี้ฉันสวยแล้วนะฉันสาวฉันสวยแล้วฉันก็สิงด้วยอุปกรณ์ข่ายของพร้อมสเสรงก็จออยู่ที่บ้านนะึง ายใช่คลัเบเยพปูมาพี่เบียร์พเพราะพี่เบียร์กินตำเต้าเวียงจนเป็นโรคกระเพาะอะไรวะสู้สดีเดเออพี่เบียร์สู้อยู่แล้วนนนี่พี่เบียร์ไม่เคยพี่เบียร์ไม่ได้เจอไปขายซาเล้งแบบเดิมกับกบนะค่ะแม่ค่ะแม่เอแม่เอสวัสดีค่ะแม่กินข้าวยัง รอดูตรงนี้ก่อนรอดูที่ดูทางก็าได้ไหมหลังจาก24เบียจะให้คำตอบกับทุกคนว่าขายที่นี่ต่อหรือกลับบ้านแต่เบียคิดว่าน่าจะกลับบ้านแลลวแต่เบียคิดว่าน่าจะกลับบ้านและเบียมีเซนต์บอกแล้เหมือนที่นี่มันน่าจะไม่โอเคอะ่ะกลับบ้าน ชื่อลูกว่าตาแข่งแล้วแม่พักผ่อนบ้างนะคะเนี่ยคนเราอะเข้ามาแล้วโดนบล็อกห้ามโกรธกันนะห้ามโกรธกันเข้ามาคุณหวังว่าจะไม่เป็นมิดอยู่แล้วคุณไม่ต้องการเป็นมิตรกับเราอยู่แล้วแต่คุณเข้ามาแวะมาอะไรอย่างเงี้พยพอบีดากับพอบีปาหีกับไม่ชอบเห็นไหมไปค่ะ เซนบงคืออะไรวะแม่เทบุรีกับปัะโจบไกลไหมและจังหวัดมนติดกันลูกนี่ไม่ใช่การขยายครั้งแรกมันหลายครั้งแล้ว ไม่ได้สะโซกคาตาเลยถ้าเราทำรสยำรสชาติอร่อยบริการเราดีเลิศไม่ต้องกลัวกูแหกที่ใส่ชุดแหวกได้ถึงยี่เลยถ้าใครมบนสเล้งก็บอกเลยกูบอกเลยถ้าใครมบนสเล้งเนี่ยคุจะใส่ชุดแซกแหวกได้ถึงยี่เลยจริงๆ าทาง้รอกินขาผมกลับไประชาังเราลุยต่อหนูเคยไปแค่วัดมุ้ยมงคลไปขายประจวบบ้านตัวเองบ้านตัวเองแหกปากยังไงก็บ้านเหล่าชายแหกได้ถึงหี่ไปโดยตะโกนเรียกลูกค้าไปด้อนจะกินไหมอย่างเงี้ย ต้องแบบนั้นที่โลกสวยเยอะเนื่อไงเบื่อบางทีโลกสวยไปก็เว้นหัวออออแหวขนาดนั้นไม่ต้องใส่เรากินที่เป็นจวบชุดที่เจชุดที่นาเจเคยด่าว่ามาใครยำบือใคร <laughs> กับประาที่บ้านเลรคิดไม่รู้ว่าไม่รู้แล้วทุกคนเคยห้ามเจเบียได้ไหมลองขายที่โทนนี้สักตั้งไม่รู้อะถ้ามันยากเกณฑหาที่ยากเกณนมากนะมันต้องมานั่งเริ่มใหม่ใช่ไหมแต่ที่ประจวบประถานลูกค้าเรามีรออยู่แล้วใช่ไหมที่ประจวบอะ เอาอยัางไงเบียมั่นใจได้เลยว่าฐานลูกค้าของเบียมันมีอยู่แล้วฐานลูกค้าที่ประจวบของเบียมันมีอยู่แล้วแค่เบียสติกลับมาเป็นมนุษย์มนาแค่นั้นแหละทุกคนก็พร้อมจะซื้อแดกอยู่แล้วจะบอกให้ที่ประจวบอะหยุดตักหยุดเติมเนี่ยเพราะคนประจวบเขารู้นี่ใส่สันดานของเบียอยู่แล้วคือเขาเขาอุดหนุนของเบียอแล้วแหละมันมันมีลูกค้าเก่าของเบียอยู่ลูกค้าเก่าของเบียมีอยู่แค่เบียหยุดตักหยุดเติมสติตั้งมั่นอยู่แบบ แอ้อย,ย,อย่างเีเร้านยำโยระใจมากเจมองมันนี้ม่อยู่ที่ลูกค้าจำไว้เลยต่อให้มีร้านยำสักร้อยร้านถ้าเขาจะกินเราก็เ,าเขากินเขาก็กินเราเอาเท่าที่เราขายสิบ้าเหรอ มันอยู่ที่เอกการ์ลลูกค้าเราบางังคับให้เขาซื้อไม่ได้นะเราบางังคับให้ค้าซื้อหรือว่ามึง,ม,งมึงห้ามซื้อร้านนี้ให้ซื้อต่ร้านกูไม่ได้นะทําถูกจริตเขาเดี๋ยวเขาซื้อเขาเองบางแสนไงแม่รอที่อยู่รอเขาคอนเฟิร์มที่อยู่รอเขาคอนเฟิร์มที่อยู่ที่บางแสนนะเดี๋ยว ได้ก็ขายทำไม่ได้ก็หยุดแค่นั้นเองทำได้ก็ขายทำไม่ได้ก็ถอยแค่นั้นเองฉันเห็นหล่อนครัง้งแรกในไลฟ์ดังนางใหม่ทักเปียบแค่นนะอีกกบแต่งหน้าขาวมากติดกนตาปากแดงเหมือนแม่เลาวอก,กิ้งอยู่กับประกบไหมก็ต้องอยู่กับประกบไงประกบแต่ตอนนี้ประกบอยู่ห้อง แม่มสี่สัตว์อินาหนังหีเพนพิชชาพลอยง,งาม Người người nào? con người mày nhá, Đất con mày có nới người mày tặng พี่หนุ่มาดีค่ะพี่หนุ่มาดีค่ะไ้ขายกับอามีเปล่าไม่ได้ขายค่ะคนละร้านันค่ะอามีมันก็จะมันจะมีเมอามี่มันจะมีร้านของมานาไม่เกี่ยวกับเบียร์เบียร์เป็นสไตล์ผู้ดีไม่ได้เบียร์ต้องเป็นแบบว่าแม่ค้าแบบปากตลาดต้องเป็นเจเบียร์เท่านั้นไม่อยากจะคิดต้องหอบไปซื้อยำที่เบียร์ไกลอีกแล้ว น้องอ้อมน้องอ้อมมั่นใจได้เลยลูกหากพี่เบียร์เจอหน้าน้องอ้อมหากพี่เบียร์เจอหน้าน้องอ้อมสมมติสมมติมมนะสมมตินะถ้าในอนาคตสมมติถ้าพี่เบียร์กลับไปขายที่บ้านนีออ้นะพี่จะเจอหน้าน้องอ้อมน้องอ้อมไม่ต้องกลัวเลยลูกน้องอ้อมซื้อกี่กล่องพี่เบียร์คูณให้สองเปเลยลูกมือเอากลับไปบ้านเลยเออข้าวมันไก่นหนึ่งจานน้ำซุปสามร้อยยี่สิบแปดด้วย เกียดความเรียบเทียบอ่ะเออที่สองหน้าแหบาขึ้นมาตลอดเจอกันเธอกรส้มกอดรับตาเธอกรส้มครับอะไรเงี้ย <laughs> มาขายภูกเก็ตบ้างโอ้ย แม่จอยอนะนะลูกค้าฉันเยอะมากในเนี้ยในเนี้ยในเนี้ยลูกค้ายำที่ประจบฉันเยอะมากอันนี้นางก็กินเยอะแม่จอยเนะี่ยแม่จอยร้านใกล้บ้านรลโอเกอะเนี่ยเวลานางกินทีนางกินแบบฉ่ำหี่มากมันกลัวเดี๋ยวอีกสิบวันเดี๋ยวอีกสิบวันเฟซสี่แสนกว่าคนสี่แสนติดกว่ายอดติดตามก็ใช้ได้ละมาขขยปาาท่อมาโอ้ เชื่อถือว่าคนก็ยังไม่ค่อยรู้นิสยัยเบียร์พี่พอไปตางตาที่เขายังไม่รู้แบบเดี๋ยวเขาคิดว่าอย่างนั้นอีกเนาะร้านเปิดกลับมาร้องเพลงครับแม่จอยวัดดีแม่จอยบัสดีคิดถึงหนูไหมร้านเปิดยังแม่แม่ร้านร้านคารเราเกะเปิดยังไขย,ยำเสร็จไปใครหี่งไขย,ยำเสร็จไปขขไปข่หี่เดี๋ยวร้านคาเราเกตตอ มาขายที่ประตูอีกขีดห,หนึ่งหนูได้ทุกทุกอยค่ะซาเลิงคู่ใจรออยู่แชร์เฟซหลักเจเบียมาหน่อยค่ะอันนั้นก็เจเบียคนละย้ำนะคะ่ะคิดถึงกลับมาเดี๋ยวรอก่อนแม่เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอให้หลังมันที่ยี่สิบสี่ก่อนนะแม่นะเปิดมันย่ะชำหี่ดึง ขายประบพอดีจะเป็นเทีาา่ยวชะาญเจดูอีอูดพูดถึงเจยดยังดูแล้วอย่าไปนสนใจมากอีอูด่ะมันกิ่งตาปากทุกคนก็รู้อยู่แผลเก่าที่ตรงข้อศอกมันที่โดนลุมกระทือที่เชียงใหม่ยังไม่หาย,หายเลยทำเก่งทำวิ้ยทำว่ายีดอพาเวอร์พับเกิลทำแบบ โอ้แผลเก่ารอยเบตาดินยังไม่หายเลยอีดอยังแบบฮอยแสบเม่ยจะมาจ้างกูตกจ้างคนตบกูกายภาพบำบัดให้เสร็จคอร์สก่อนอีดอกค่อยมาตบกูได้อีกหาเฟสหลักไม่เจอเฟสหลักอยู่เฟสหลักอยู่ แม่ไปพูดแล้วมันชอบอัดมันชอบอัดคลิปด่าพี่เบียร์มึงหลายครั้งแล้วหลายครั้งแล้วนะช่วงนี้เบียร์ไม่อะไรบูดมากพยายามชนขีดคนอะไรติดไลฟ์สดเป็นชีวิตจิตใจอีดอกเหมือนคนนั่งด่งาโต๊ะเครื่องแป้งอ่ะแปลกอีกกระเทยคนเนี้ยแปลกฉันน่ะไม่ค่อยอยากยุ่งเลยแต่อีกระเทยคนนี้อีดอกอีกระเทยกาลาโลอีกระเทยวิจารณอีกระเทยปรสิตอีกระเทยวิปริตผิดโลก ร้ <ś graffiti> านยำที่ไหนต่อครับอ้าตอนนี้ไป่กำลังเดี๋ยวข้าวไม่หมด <c oughs> แล้วพี่เอที่เลี้ยงเพี่เขาไม่ให้พี่เ,เ,เขาเอขอบอกว่าเขาเลี้ยงเองเขารักแมวพี่เขาบอกเขารักแมวเขาเอาไปเลี้ยงหมดเลยไข่ต้มไข่ต้มมันบอกว่าพี่เบนเนลคุณมันมัน,มนเลี้ยงข้าวเลี้ยงยาให้ชุดใส่ คำพูดนี้มาจากปากเขาจริงๆนะอีดอกอายุ40กว่าเป็นเพียงอายุจริงนะอีดอกสมองไม่ได้ช่วยนะสมองยังเป็นเด็กอนุมานฝากเลี้ยงอยู่เลยอีดอกเป็นบ้าเหรอเออหน้าไงยเขาจอยเอออีดอกยังปิดเพศอีดอก,อดอกถ้าตัวเองดีกว่ากูจะไม่ว่าเลยอูดอ,อะถ้าตัวเองดีกว่าแบบว่า อยู่ในสังคมชั้นสูงดีกว่าทานข้าวทุกอะไรค่าชีวิตดีกว่าอย่าม่ว่าเลยอีดอกคลิปโดนลุงตียังไม่คูกลบเลยอีดอกอย่ามาเที่ยวเปรี้ยวเยี่ยวแตกอยู่ปล่อยมันไปเเอะอีกกล้ อมันเปนเออีกกระเธอเฮี้ยนเนี่ยเธอก็เปิดเคียงไปเลยสิะเคยแล้วตอนยังไม่บอกเฟซมันน่ะเคยเชิญมันเข้ามาในไลฟ์สดแล้วอีดอกตอนหน้ามาพับรับหลังตะโกมากต่อนหน้าไม่กล้าพูดอีดอก มึนคมมึนคนเคี้ยวลิ้นตัวเองอยู่ไม่กล้าพูดไปอีดอกนั่งนอนปากเบี้ยวอยู่บนเตียงอีดอกไม่กล้าพูดทำแบวทำแบบชั้นไม่แบวพขรับรลังแล้นินเกงทอดปลานินเกงคนมีสไตล์คนเียอะไรใส่เสื้อสีทูและใส่จุกนมสีขาวอีดอกบ้าเขาต้องใส่สีเนื้อไหมไปไปเปลี่ยนเรื่อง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 อีดอกเดี๋ยวข้าวไม่อร่อย เปลี่ยนเรื่องทุกคนหาเปลี่ยนเรื่องค่ะคเปลี่ยนเรื่องค่ะเปลี่ยนเรื่อง,เ,เ,องเอาข้าวหมูแดงพิเศษหนึ่งกล่องค่ะพ,นะพี่เบียสูงส่งก่นเยอะไหมนะพี่เบียไม่เคยบอกไงนะพี่เบียก็เป็นจังไรจังไรอย่างเงี้ยอือ พี่แม่เป็นจังไรจังไรอย่างนี้เลยเอาจริงๆเลยที่แม่ไม่เคยบอกใครเลยพี่เป็นทรงๆ <c oughs> หนูเปิดติ๊กต็อกเจอของแม่เยอะมากค่ะเห็นแล้วก็อยากจะด่าพวกมันว่ามัน <c oughs> เออยเรียบร้อยร้านม่แม่ร้านใหม่นี่ของแม่เองนะ <c oughs> อันนี้เป็นอันอันน,น,นี้อันนี้ที่ถูกปิดไปก็ร้านของเจนนะร่างเปลี่ยนอ่ะ ร้านน้อยๆดอกสองคนยินตายจะมีสนะัดีพุ่นนาะดนประจวบวันไหนพรุ่งนี้เท้ามึงมึงจะเลี้ยงเหล้ากูเหรอแย่นี่ซื้อข้าวหมูแดงไปนฝากประกบ เห็นเขาพูดถึงเจดีนะไว้ยวันเาถ่าย้ดิไม่ค่ะพี่เบียไม่ได้ดูจากคาพูดค่ะพี่เบียดูจากคลิปที่เขาอัดมาแล้วมันพูดถึงพี่ค่ะเจเบียสรุปผ้าได้ไปซักไหมเมื่อวานซักแล้วค่ะตู้หรูหรามากเลยคุณพี่กรณ์คุณคุณกรหนูให้ประกบซักให้หนูซักไม่เป็นตู้มันอลังการมากอบแบบว่าเราไม่ต้องตากเลยอะอืเราไม่ต้องตากเลย แต่ติกตอกคลิปเจเยอะจริงปล่อยไปเถอ่ทุกคนจะได้ไม่ลืมเราไงฉันจะอยู่กับทุกคนตลอดไปแต่แพงเจเฮ้ยเอาจริงๆก็ไม่ได้แพงสักเท่าไหร่นะกรขาอนุญาตให้พี่กรนะสักเจ็ดสิบปปสี่สิบแต่มันเครื่องใหญ่มากเลยนะเครื่องใหญ่มากเลยคุณกรคุณกรขา สิบอบสี่สิบบาทดีจ้พี่เปิ้ลสวัสดีพี่เปิ้ลสวัสดีค่ะ เจ๊กลับเธอน้ำซุปเั้งหมดมั้งอันนี้เบลอเบลลอ,อันนี้อยู่รอทำเล็บอยู่จองคิวทำเล็บไว้ <c oughs> จองคิวทำเล็บไว้ดูสภาพเล็บดิ้จะรูอ เบียรมากินส้มตำนะพี่จะทำส้มตำไว้รอขอบคุณค่ะขอบคุณครับเท mm hmm. ่าไหร่คะ mm hmm. ย หอหมวใช้เท้าเยอะๆนะคะอันนี้เอาไปฝากเพื่อนอันนี้ของหนูใช่ไหมคะอันนี้กล่องของหนูใช่ไหมดีจังเลยนะมีน้ําซุปปีแบบให้ตักได้เลยรุ่หนูมก็ชอบกินน้าซุปด้วยหนูตักอยู่นั้นเลยน่ยนนัก่าย คนประจวบไม่ใช่จะเกลียดเบียร์ทุกคนนี่คือหนึ่งทุกที่อะค่ะมันไม่มีใครเกลียดเบียร์ไปซะทุกคนมันไม่มีทุกที่ทุกที่ไม่มีใครรักเบียร์ไปซะทุกคนทุกอย่างทุกอย่างมันมีครึ่งครึ่งหมดแหละคะ่ะแต่ถามว่าที่เบียร์เบียร์ไม่ได้เบียร์กำลังชั่งอะไรบ้างใช ตอนเช้ากินข้าวตัวใหญ่กินก๋วยเตี๋ยวเหมือนหนูเลยพี่เบียร์พี่เบียร์แล้วแต่จะสะดวกลูกแล้วแต่จะสะดวกพี่จะดูก่อนค่ะดูหาที่ก่อนถ้ามันได้นะภาวนาถ้ามันไม่ได้ถ้ามันไม่ได้ก็กลับบ้านค่ะประจวบรออยู่แม่รออยู่ตัดภาระออกไปหลายทางใช่ไหม สาวมันจะไปกินที่สี่ราชาม,มันก็ยังจะย้ายอีก้ลยมาขายยำข้างๆร้านส้มตำที่ไหม่น้องเบียรตรงไหนเจ้ <c oughs> ตรงไหนบอกน้องดิสลิงดีกว่าเจ้ปังไม่มีค่าที่ด้วยก็นั้นแหละตัวเองแต่ว่าหนึ่งไปติดต่อที่บางแสนมาแล้วอะไอ้เรื่องขายสลิงมันยากเข้าใจไหมคะไปติดต่อมาหมดแล้วที่เทศบาลแสนสุขอะติดต่อมาหมดแล้วครับมันยากมันยากพี่เบียก็เลยดูว่า มันต้องเป็นสลิงไงน,นะมันต้องเป็นสลิงก็ส,<ะ>สู้ไปก่อนตะบางแสนโคตรน่าขายเลยอีดอกอืมแอ๋วตัวลูกประจวบ ต้องใส่คุณเยอะลองดูก่อนต้องพยายามต้องพยายามขอให้ได้ขายนะคะขอบคุณค่ะจักปลาสมพรของคุณนันทพรค่ะที่เบียร์ไม่ตอบเจเบียร์ไม่ตอบเมนเศร้าใจเบียร์ยไปแล้วค่ะเดี๋ยวไปทำเล็บก่อนนะไปทำเล็บก่อนค่ะทุกคน่าอยู่มีฮีมาหามากเลยตอนนี้